ประวัติศาสตร์เมื่อก่อนสมัยก่อนสมัย รัชกาลที่ห้าเห็นไหมประเทศไทยกว้างมากแต่เราก็ต้องยอมบ้างยอมบ้างอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีอ่าอย่างอย่างวัดวาอารามอย่างเนี้ยคือเป็นเป็นเรื่องของ ศิลปะเป็นเรื่องของเหล่านี้มันก็ต้องเลียนแบบกันใช่ไหมที่เขามาว่าเห็นอะไรสวยอะไรงามเขาก็ต้องเอามาเลียนแบบกันอยู่แล้วมันไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องของที่ว่ากูมาสร้างมึงมาสร้างไม่ใช่ คนไทยนี่แหละเป็นคนสร้าง ยุคนั้นนะโอ้เขาเก่งจะตาย สมัยกรุงสุโขทัยเขาเก่งจะตายเนาะ ไม่ต้องมาแย่งเราหรอก มิสแกนไม่ได้ไวทองนะ นางยังสาวยังสวยแต่นางหมดไป <laughs> ยิ่งกว่าอีกยิ่งกว่าอีกน้องหมอนี่เขาเรียกว่าบูลลี่กันนะสายสืบเราไม่ธรรมดาแต่คนเดินผ่านแล้วยังไม่รู้เลยใช่ใช่ใช่ แม่สี ที่เขาจับมาได้ทุกครั้งนะ อ่านาฬิกาเสียนาฬิกาเสียซ่อมซ่อมนาฬิกาบ้างนะที่เขาจะมาจับมันนะแล้วก็จะมี หอมขาวหอมแดงพริกแห้งอะไรแบบนี้แหละยาฆ่าแมลงฆ่า ฆ่าหนูฆ่าอะไรแบบนี้แหละทั้งนั้นเลยไว้ใจไม่ได้จะบอกให้ เราเราเคยรู้ว่าการแฝงตัวแบบนี้มันมีมานานแล้วนะดูข่าวไหมฟ้าผ่าควายตายสี่ตัวเออนั่นแหละดูดู ดูทำไมจะไม่ดูก็คุยกันอยู่ ที่ว่าฟ้าผ่าตายสี่ตัวก็ดูนั่นดูอีกแล้วที่ว่า เขาเขาต้อนวัวควายเขาก็ควายแม่พันธุ์ด้วยนะหมดถ้าพูดถึงราคาเนี่ยหลายละหลายหลายแสนเนาะห้าแสนควายสี่ตัวห้าแสน ก็ก็แพงมากเลยนะก็แพงมากเพราะว่าเป็นแม่พันธุ์น่ะ หมอเอาเลยตามสบายเอาที่สบายใจวันนี้ยกให้เขาเนาะ คุณพี่กุลคุณพี่กุลกล้วยทองสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่กุลขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะคะกดเลิฟให้ครูพัฒน์ด้วยนะคะเพราะว่าการกดไลค์นี่เป็นเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะคะอย่างยิ่งเลยฟ้าผ่าพี่วนิดาเหรอหวาย อย่าพูดอย่างนั้นสิน้องหนอไม่ได้นะน่าสงสารพี่แกนใช่สงสารมากเลยเนาะพี่ดุดเนาะ ส่งผู้ใดเข้าหอเนาะครูขาส่งน้องโอม <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวคุยคุยนิดหนึ่งคุยเรื่องน้องโอมก่อนป้าไปส่งน้องโอมเข้าหอก็จัดแต่งแต่งแต่งห้องดูห้องให้ลูกกับน้องน้ำมนต์สองคนแล้วก็จัดจัดจัดกันแล้วก็น้องโอมก็ไปเที่ยวกับพ่อไปไปดูสถานที่คือพ่อพาพาทัวร์คงจะพาทัวร์แถวในมหาลัยนั่นแหละนะก็พาทัวร์ให้ทั่วก็เอาลูกไปเนาะดวงตาเนาะแก้วตาดวงใจเนาะคิดดูกันแล้วกันว่าเขาพาไปขนาดนั้นน่ะถ้าถ้าสมมติว่า ไม่พาไปเดี๋ยวน้องน้องยิ่งเป็นคนที่ไม่ชอบไปไหนนะไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบไปไหนไม่ชอบอะไรทั้งสิ้นเขาก็จะอยู่ของเขาแบบเงียบๆแต่ดีนะเด็กแบบนี้คือเป็นคนที่น่ารักนะเขา เด็กถ้าผ่านม หกแล้ว ไม่เสียคนง่ายๆหรอกจริงๆนะแต่พ่อแม่ก็เป็นห่วงแหละเป็นแก้วตาดวงใจของเขาเขาก็ต้องรักต้องห่วงเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งไหนก็ตามที่ลูกอยากได้สิ่งไหนก็ตามที่ลูกต้องการ คนเป็นพ่อเป็นแม่ให้หมด รักลูกเหมือนแก้วตาดวงใจดังดวงดังดวงใจนั่นแหละแก้วตาเนี่ยแหละแก้วตาเนี่ยสุดยอดใครใครจะทำอะไรลูกเราขนาดมีข่าวทุกวันทุกวันเห็นไหมเขาก็บอกขนาดลูกที่เกเรฆ่าพ่อแม่ได้ ไปทำร้ายคนอื่นได้ทุกอย่างพ่อแม่ถ้าเวลาตำรวจจับเห็นไหมก็จะบอกว่าลูกเขาเป็นคนดีดีมากไม่มีใครที่จะบอกว่าลูกตัวเองไม่ดีไม่มีหรอกนะคะทุกคนก็คิดว่าลูกตัวเองดีทั้งหมดไม่มีใครว่าลูกตัวเองไม่ดีเพราะฉะนั้นลูกคือแก้วตาดวงใจลูกของเราเราก็รักลูกของเขาเขาก็รักอย่าไปย่ำยีอย่าไปทำลายเขาอย่าไป อย่าไป ทำให้เขาต้องเสียชีวิตอย่างเนี้ยอย่างที่ อย่างที่เอาเขาไปฆ่าในป่า สามสี่ วันนะดีเจน่ะ ใครๆลูกของใครใครก็รักนะลูก ของใครของใครก็ห่วงนะของของใครของใครก็ห่วงนั่นแหละมันก็รักมันหมดทุกคนเพราะฉะนั้น เราไปทำร้ายลูกของเขาเขาก็ต้องเสียใจอย่าทำให้ใครเสียใจเป็นดีที่สุดใน ทุกคนแหละทุกคนนะทุกคนมีความรักให้ลูกมีความรักให้ทุกคนรักหมด ญาติพี่น้องเราก็รัก คนดีๆเราก็รักคนที่ไม่ทำอะไรใครอ่ะคือเขาก็รักทุกคนแหละแต่คนที่ทำทำลายคนอื่นได้คือรักตัวเอง รักตัวเองมากกว่าคนอื่นเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวนี่แหละมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะให้อภัยเนาะจริงๆ